ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Fairy Tail Force Unite กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มกาชา ตัวละครใหม่ ตัวละครระดับ เอส เอส และก็ตัวละครระดับ S ก็จะเป็นสายจอมเวทลูซี่ Aquarius Form ซึ่งเขาจะโหดมากกว่าลูซี่แบบปกติ ไม่ว่าจะในเรื่องค่าสถานะผลสกิล ก็เดี๋ยวให้ดูสกิลแล้วกันเนาะอ่าเริ่มกันที่สกิลแรก Urano Metius ใช้ เอ็ม พี หกสิบสอง ลูซี่จะใช้เวลาในการไล่เวทหนึ่ง turn ในขณะนั้นจะต้านสถานะผนึก หากตายในขณะไล่เวทจะถือว่าไล่เวทไม่สำเร็จ ซึ่งสกิลนี้นะฮะจะสร้างความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดแก่ศัตรูทั้งหมด โดยไม่สนพลังป้องกัน ความเสียหายต่ำสุดจะไม่ต่ำเกินกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์และจะไม่สูงเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของลูซี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ว่าแรงแล้วนะครับ แต่ถ้าเราสร้างความเสียหายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด ซึ่งณปัจจุบันผมเลเวล หกสิบสอง ใช่ไหมลูซี่ก็จะ หกสิบสอง พลังชีวิตของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หมื่น เลยนะ ก็เหมือนเราโจมตี ห้าพัน ราวๆนั้น และถ้าเราอัปเกรดเลเวลของลูซี่ให้เต็มสัก ยี่สิบ แน่นอนพลังชีวิตของเขาก็จะเยอะมากขึ้นกว่านี้ สกิลต่อมากลุ่มดาวแมงป่องสกอร์เปียนลูซี่อัญเชิญกลุ่มดาวแมงป่องสกอร์เปียนสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูหกคน ความเสียหายจะเท่ากับพื้นฐาน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทของลูซี่ สกิลถัดมา อันนี้จะเป็นสกิลที่ใช้บ่อย กลุ่มดาวสิงโตเลโอ ลูซี่อัญเชิญกลุ่มดาวสิงโตเลโอสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูหนึ่งคนเท่ากับ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวท และก็สกิลต่อมากลุ่มดาวแกะแอเรียส ลูซี่จะอัญเชิญกลุ่มดาวแกะแอเรียสออกมาชำระสถานะผนึกของฝ่ายตนเองหนึ่งคน ซึ่งสกิลนี้จะเหมือนกับลูซี่ระดับ S เป็นตัว damage ได้และก็แก้สถานะได้ด้วย สกิลถัดมา เทพแห่งกลุ่มดาวคนคู่ หลังสิ้นสุด turn มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะอัญเชิญกลุ่มดาวแมงป่องสกอร์เปียนสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูหกคน กลุ่มดาวแมงป่องสกอร์เปียนที่อัญเชิญมาจะไม่สามารถลบล้างสถานะ buff ได้ แค่จบ turn ของเขาก็มีโอกาสที่เขาจะสร้างความเสียหายได้อีก นี่จะเป็นหนึ่งสกิลที่โกงมากๆเลยนะครับ สกิลถัดมาพันธสัญญาแห่งเทพดวงดาวลูซี่ผูกพันกับเทพแห่งดวงดาวอย่างมาก ความเสียหายทั้งหมดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ขณะอัญเชิญกลุ่มดาวแมงป่องสกอร์เปียนจะมีโอกาสลบล้าง buff ของเป้าหมายหลักเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะมีผลอื่นๆอีกนะขณะอัญเชิญกลุ่มดาวสิงโตเลโอจำนวนเป้าหมายที่โจมตีก็จะบวกหนึ่งหรือขณะอัญเชิญกลุ่มดาวแกะแอเรียสจะฟื้นฟู เอส พี และ เอ็ม พี ของเป้าหมาย แล้วก็จะมีโอกาสอัญเชิญกลุ่มดาวคนคู่เจมินี่เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์จากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอีก ห้า ก็จะเป็น สิบห้า ซึ่ง สิบห้า ผมว่าน่าจะติดบ่อยพอสมควรเลยแหละ อ่ะ สกิลถัดมา เล็งจุดอ่อนเวท หลังเข้าต่อสู้จะเพิ่มอัตรา critical เวท สามเปอร์เซ็นต์และก็สกิลถัดมาอีก เพิ่มพลังชีวิตหลังเข้าต่อสู้จะเพิ่ม เอส พี ห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละก็จะเป็นในส่วนของตัวละครลูซี่ Aquarius Form ซึ่งเป็นตัวละครที่เข้าตู้มา นั่นแหละเราก็จะไปเปิดหากันดูนะครับว่าเราจะได้ไม่ได้ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวละครระดับ S ยูกิโนะเป็นสายจอมเวทเหมือนกัน เรามาลองดูสกิลแล้วกันนะครับ สกิลแรก อันนี้เป็นสกิลที่ใช้บ่อย จงเปิดออกประตูแห่งกลุ่มดาวปลาคู่ยูกิโนะเปิดประตูแห่งกลุ่มดาวปลาคู่อัญเชิญพิเศษมาโจมตีศัตรูหกคนสร้างความเสียหายพื้นฐานเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทของยูกิโนะเป็นสกิลโจมตีหมู่สกิลต่อมา จงเปิดออกประตูแห่งกลุ่มดาวคันช่างยูกิโนะเปิดประตูแห่งกลุ่มดาวคันช่างอัญเชิญไลบ้ามาโจมตีศัตรูหนึ่งคน และควบคุมแรงโน้มถ่วงทำให้ความเร็วลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายพื้นฐานเท่ากับ สองร้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวทยูกิโนะ skill เดี่ยวสร้างความเสียหายโคตรเยอะ skill ถัดมาจงเปิดออกประตูแห่งกลุ่มดาวคนแบกงูยูกิโนะเปิดประตูแห่งกลุ่มดาวคนแบกงูอัญเชิญโอฟิยูคัตออกมาสร้างความเสียหายรุนแรงแก่ศัตรูเจ็ดคนยูกิโนะจะใช้ skill นี้เมื่อ เอช พี ของตนเองต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเหลือน้อยได้เวลาเปิดท่าไม่ตาย skill ถัดมาเดิมพันด้วยชีวิตยูกิโนะเข้าร่วมต่อสู้โดยใช้ชีวิตเป็นเดิมพันความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามพลังชีวิตที่หายไปสูงสุดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเลือดลดนะครับก็จะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้น skill ถัดมาพันธสัญญาแห่งดวงดาวเสริมพลังให้ประตูแห่งกลุ่มดาวปาคู่มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังโจมตีของเป้าหมายทุกตัวลง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลที่สองเสริมพลังให้ประตูแห่งกลุ่มดาวคันช่างโอกาสลดความเร็วของเป้าหมายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น passive ที่เอาเรื่องมากๆนะครับ skill ถัดมาประตูแห่งดวงดาวที่สิบสามยูกิโนะสามารถเปิดผนึกประตูแห่งดวงดาวที่สิบสามในตำนานได้เสริมพลังให้กับโอฟิยูคัตหากศัตรูมี debuff จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น passive ที่ช่วยเสริม skill เนาะ skill ถัดมาเร่งจุดอ่อนเวทหลังเข้าต่อสู้จะเพิ่มอัตรา critical เวท สามเปอร์เซ็นต์ skill ถัดมาอีกนะครับชำระล้างเมื่อเข้าต่อสู้จะลดค่า seal hit ของศัตรูลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่มีตัวละครยูกิโนะอยู่ในปาร์ตี้ก็มีผลแล้วเวลาเราเจอด่านพวกมีสถานะเยอะจับล็อกอะไรพวกนี้ตัวละครนี้สามารถช่วยได้นี่แหละก็คือทั้งสองตัวละครนะครับที่มาในกิจกรรม Magic House ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่ที่ผมอัดคลิปนี้เลยนะครับแน่นอนเราก็ต้องลองส่อง preview ดูก่อนเห็นเขาว่าแค่ตู้เจอหลาดเนี่ยต้องเก็บรวบรวมชิปถึงจะสะสมตัวละครได้หวังว่าเราจะไม่เป็นแบบนั้นละกันนะครับแล้วก็จะมีรางวัลทั่วไปด้วยก็คืออย่างน้อยๆอ่ะมีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นหนึ่งชิปซึ่งผมว่าน่าจะออกเป็นชิปเศษมากกว่าแน่ๆดูจากทรงแล้วแล้วถ้าเราไม่ได้ล่ะอ่าในร้านค้าจอมเวทก็มีเหมือนกันนะครับนี่ใบละสามร้อยห้าสิบค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรตามนั้นครับผมสองร้อยใบจัดไปครับผมบึ๊บอย่าหาทำเปิดไปก่อนหนึ่งครั้งโหลดโหลดเป็นรูปตัว M แล้วก็ R <laughs> ได้เรื่องไหมบลึงฟึบชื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 บโอ้โหลักซัดนะฮะนิ่งมากนิ่งอะไรขนาดนี้กดต่อสิบใบตัว M ไม่ดีเอาแบบนี้แล้วกันชืบขึ้นลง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 ปึ๊บมารูซี่ขอแบบเป็นตัว <laughs> มาเลยครับหนึ่งใบคือการที่เราจะได้ตัวเนี่ยเราต้องเก็บรวบรวมให้ครบสามสิบใบเลยนะมันค่อนข้างยากพอสมควรเลยนะกระเป๋าเต็มด้วยอ่ะไปก่อนยังไม่ได้รูดเลยมันเด้งไปแล้วไงกดไปแล้วโอ้โหนิ่งครับกดไปฟึบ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 มาจอมเวทรูซี่ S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  นิ่งมากเลยครับเปิดแบบทีละครั้งแล้วกันต่อต่อครับต่อต่อทีละครั้งต้องออกแล้วล่ะบรึงโอ้โหเมจิกาสามใบนะฮะ ไม่ได้เศษเสี้ยวของลูซี่เลย เปิดไปทีละใบ ชึบ เด้งมา โอ้ magic card อีกแล้วเปลี่ยนบ้างมาเปิดแบบสิบใบอย่างน้อยๆก็ขอยูคิโนะก็ยังดีนะครับแต่มาเลยก็ลูซี่จัดมาบลึบ เป็นไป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 มันน้อยมากๆเลยนะครับเปิดต่อนะครับแบบสิบครั้ง นี่แหละฮะกาชา จึ๊บ เอ็ม อาร์ บึ๊บบึ๊บ ถ้าให้เทียบลูซี่กับ magic card ลูซี่ก็ยังดีกว่า magic card นะนั่นแหละครับผม กดต่อมา อย่างน้อยๆออกสักห้าใบก็ยังดีนะต่อต่อการเปิดสิบครั้งเนี่ย โผล่มาครับผม ลูซี่ ฟึบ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 อู้เนี่ยออกอย่างนี้ห้าใบนะฮะแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วถ้าออกแบบห้าใบโอเค แบบนี้มาฮะเปิดต่อ ฟึบ ขอละห้าใบห้าใบอย่างน้อยหรือจะเป็นตัวมาเลยก็ดี แร่แร่ของแร่บลึบบลึบบลึบ อือหือนิ่ง รัวๆไปอีก <laughs> ไม่รู้จะเอารูปเลยเลยใส่ไปครับผมมั่วๆหยึกหยุย ลูซี่เราต้องวาดเป็นกุญแจหรือเปล่า โอ้โหไม่มาเลยฮะลูซี่เปิดต่อสิบครั้งนะครับกุญแจนี่ต้องตัวทีป่ะปรื๊บอ่ะแบบนี้แล้วกันนะ ได้เรื่องไหม ลูซี่ โอ้โห ห้าใบสิทำไมทำไมมันไม่โผล่เลยเปิดหนึ่งใบขั้นไว้ก่อน อืมบลิง อ๋อ magic card นะฮะ สิบใบ เราต้องต่อ ลูซี่ โผล่มา เอส เอส อะเอา เอส เอส มาอยู่ในทีมหน่อยดึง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 ไม่มีการ์ดตัวละครสักตัวเลยฮะ <laughs> ทำก็ได้ลง อันนี้เป็นตัวเลขบ้าง ยังไม่ได้กดเลยโอ้โหกำลังจะพูดเลย บึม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  นิ่งมากฮะสิบไปครับผม magic card หนึ่ง หนึ่ง พอมา ผมว่าอาจจะต้องไปเดินเล่นหน่อยแล้วมั้ยเนี่ย ย้ายเมืองครับป่าน้ำแข็งมันต้องย้ายที่เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกดไปกิจกรรมพิเศษ magic เขาเข้าชม แล้วก็เปิดสิบครั้งเลย ไวๆนะ หก ซึบซึบซึบโอ้ นิ่งเกินเปิดหนึ่งครั้งข้ามไป กำมันแล้วนะรัวครับผม ชึบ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  ลูซี่ห้าใบยังต่ำตัวละครมาแลเลย โอ้ยลูซี่ไม่โผล่เลยครับนี่มันตู้เลดลูซี่จริงปะเนี่ย <laughs> ใส่ไปฮะบลึบ ผมว่าต้องไปดูชิ้นส่วนแล้วล่ะตลาดมีขาย สี่หมื่น โอเคซื้อมาก่อนเลยครับ สี่หมื่น ซึ่งเราเหลืออีกหลายเศษมากครับที่เราต้องการช่างมันไม่เป็นไรกดไปต่อฟลิป โผล่มาลูซี่ โอ้สามใบโอเคโอเคยังได้ลุ้นยังได้ลุ้นคือตอนนี้เปิดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครั้งได้ลูซี่มาสิบสี่ใบถ้าเราเอาใบพวกนี้ไปแลกด้วยอืมมันยังขาดอีกเยอะพอสมควรเลยนะคืออย่างน้อยๆเราต้องเปิดให้ได้อีกห้าใบอย่างต่ำๆจะทำยังไงให้ได้นะครับเนี่ยลุยไป ฟึบฟึบฟึบ ลูซี่ มา โอ้สามแล้วโอเคโอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปขออีกสองใบอย่างน้อย แต่สามใบจะดีมาก <laughs> มา ฟึบฟึบฟึบ ผมมาเถอะลูซี่ โอ้โหหนึ่งใบอะโอเคสองใบ ก็ถือมาได้อยู่นะสองใบคือเดี๋ยวเราไปซื้อเศษชิ้นส่วนเพิ่มเติมไง อีกห้าครั้งนะครับ บึ้ง เมจิกช่างมัน สี่ครั้งอะไร โอ้โหเงินห้าแสน มาต่อ อะไรอีก ฟึบ ชิปเศษลักซัดครับผม เปิดต่ออะไรอีกฟลึง magic card เปิดต่ออะไรอีก ลูซี่มา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเงินสองแสนตอนนี้มีสิบเก้าใบนะครับอ่ามีใบซื้อมาอีกหนึ่งใบแล้วก็มี magic card มาอีกหน่อยนึงเราต้องการทั้งหมด สามพันห้าร้อย แต้มแต่น่าจะเกินแล้วล่ะเพื่อที่เราจะมาซื้อร้านค้าจอมเวท เนี่ยฮะ สิบใบพอดีอ่ะไม่เป็นไรฮะซื้อมาเลยปลื้บอันนี้เผื่อใครไม่ดูนะครับเวลาเรามีการ์ดครบสามสิบใบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเรียกตัวละครมายังไงถ้าเรากดใช้งานเลยเออมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เนาะเราอย่าไปกดใช้งานนะครับให้เรากดจิ้มที่การ์ดใบไหนก็ได้นะครับสักใบหนึ่งแล้วก็กดย่อยทับรวมการ์ดเขาก็จะถามกันเลยว่าเออเราต้องการเนี่ยรวมการ์ดหรือไม่แน่นอนนะครับเราก็กดยืนยันเข้าไปแต่ถ้าใครอยากรวมการ์ดแล้วมาขายอันนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าการ์ดของเราที่เรารวมมาเนี่ยเออมันมีแบบผูกมัดหรือเปล่าต้องดูให้ดีๆนะครับงั้นเดี๋ยวมันจะรวมกันไปแล้วขายไม่ได้เนาะ เผื่อเพื่อนๆมีอยู่แล้วนะฮะอันนี้ได้ตัวละครมาแล้ว <laughs> โดนไปหมื่นเพชร <laughs> <laughs> เราทราบครับผม กดรับสมัคร บึง ไหนๆก็ได้ตัวละครมาแล้วไปลองทดสอบกันหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้โหเปิดปั๊บด้วย เราเนี่ยเจ็บเลยเนี่ย <laughs> โดนผนึก ไม่ต้องได้แก้แล้ว ตัวละครของเขาถ้าไม่โดนผนึกเขาสามารถแก้คนอื่นได้ไง แต่ถ้าเขาโดนผนึกเองก็ตามสภาพครับผม ไม่นะ ตบปืนมันโหดจริงๆยิงไปก่อนนะ สกิดโล บึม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  อยู่วันหก ทำไมเวนดี้ไม่ฮิวละจ๊ะ ไม่นะ ยิงไป ชิบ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  และฮิวซะอย่างแรง โอเคเวนดี้ฮิวแล้ว ลูซี่ เออสกอร์เปียนนะครับจบ turn เห็นไหมแม้ว่าจะโดนล็อกอยู่นะครับแต่ passive skill ก็มีผลนะ โอ้โหฮิวสามพันสี่ ฝั่งตรงข้ามเอาเรื่องเหมือนกัน น่าจะไม่จบง่ายๆถ้าเราไม่มีตัวละครสถานะมาเลย นี่ ยิงไปครับผม สกอร์เปียน จากที่ลองทดสอบนะครับถือว่าเป็นจอมเวทหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างมีบทบาทพอสมควรนะแนะนำว่าควรที่จะต้องมีติดทีมคือเขาตีหมู่ก็ได้ตีเดี่ยวก็ได้นะครับล้างสถานะก็ได้อันนี้เพียงแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าเราอัปเกรดเลเวลเยอะแน่นอนความสามารถก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นกว่านี้อีกรวมถึงผมยังไม่ได้อัพราคามาด้วยก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะฮะสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่ากับการเปิดสุ่มกาชา Magic House ลองไปเปิดกันได้นะครับ เปิดได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับอยากรู้ว่าเพื่อนๆโดนกันไปเท่าไหร่แล้วก็สำหรับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับผมก็ได้ใส่ลิงก์โหลดเกมไว้ให้ใต้ล่าง description แล้วไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายไปแล้วครับ